สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา40นะครับเพื่อที่จะรอเงินเยียวยานะครับเงินเยียวยาผู้ที่อยู่ใน10จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ9กลุ่มอาชีพนะครับซึ่งเคสที่ผมจะทำเนี่ยน้องเขามีแอปถุงเงินนะครับมีแอปถุงเงินแล้วเขายังไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา40เพราะฉะนั้นเราต้องไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ก่อนนะครับ เคสที่ผมจะลงทะเบียนเนี่ยผมลงทะเบียนในโทรศัพท์มือถือนะครับแต่พอลงทะเบียนเสร็จนะครับมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์การที่จะลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องลงทะเบียนเสร็จด้วยแล้วก็ชำระเงินงวดแรกด้วยนะครับ ซึ่งเคสนี้จะเป็นการลงทะเบียนด้วยมือถือนะครับแล้วก็ไปชำระเงินที่ตู้บุญเติมนะครับเพราะว่าไม่สามารถใช้แอปธนาคารในการจ่ายได้นะครับสำหรับครั้งแรกจะจ่ายได้ที่ตู้บุญเติมหรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่นอีเลฟเว่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าชำระเงินที่ไหนได้บ้างแต่สามารถลงข้อมูลได้ที่มือถือนะ โอเคไปดูกันนะครับไปกันเลย วันนี้เราจะมาลงทะเบียน ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา40นะครับสำหรับคนที่มีแอปถุงเงินวันนี้จะมาขึ้นให้น้องนะครับ เราก็เข้ามาที่หน้าที่เราจะขึ้นทะเบียนมาตรา40ของประกันสังคมแล้วนะครับ เราก็กรอกข้อมูลตามที่เขาให้กรอกนะครับเลขประจำตัวประชาชน
ผมจะทำช่องเกี่ยวกับรีวิวอะ
0059
ทำช่องเกี่ยวกับรีวิวไอ้พวก รถจักรกลอะ
44กรอกเสร็จแล้วก็กรอกเลขหลังบัตรประชาชน ME 01 เลขหลังบัตรเสร็จแล้วก็คำนำหน้า นางสาว ชื่อ นามสกุล วันเกิดเดี๋ยวนะ วันเกิด30เดือนพ.ศ. 2538แล้วก็อีเมลมีอีเมลไหม ไม่มีเดี๋ยวเอาอีเมลของผมไปแทนแล้วกันนะ มันต้องใส่อีเมลด้วย อีเมลต้องพิมพ์ทีละตัวนะครับ Copy วางเอาข้อความอัตโนมัติก็ไม่ได้ไหม COM โอเค เลขหลังบัตรอ๋อเลขหลังบัตรพิมพ์ไม่ถูกต้องต้องเป็นตัวใหญ่ ME 0 1 1 0 8 8 6 3 5 4ทำไมว่าเลขหลังบัตรไม่ถูกต้อง01188อ๋อเราไปเว้นวรรค ได้แล้ว ข้อมูลครบแล้วนะครับตรวจสอบ ใส่ข้อมูลเพิ่มเติม พิมพ์ไปเลย มีอะไรบ้างที่อยู่ปัจจุบัน ข้อมูลอื่นๆรูปแบบส่งเงินสมทบพิมพ์ไปทีละอย่าง เดี๋ยวให้น้องเขาพิมพ์นะครับ ร้อน มากๆ ที่อยู่ปัจจุบันหมู่
หมู่ใช่ไหม
4ตำบลบ้านเกาะ
ไม่ได้
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเลื่อนดูเผื่อมันมีให้ใส่ เนี่ยใส่จังหวัดไป
อ้าว อันนี้ลบเหรอ
ไม่ต้องลบใส่ไปเลย
อืม
สมุทรสาคร อำเภอเมือง ตำบลบ้านเกาะ 74,000 โทรศัพท์
อันนี้เบอร์เป็นเบอร์มือถือ
เบอร์ของจ๋า
เบอร์บ้านเอาเบอร์นี้นะเบอร์บ้านเบอร์มือถือ
เบอร์มือถือจ๋าเลย ใส่ไปอีกข้อมูลอื่นๆอาชีพ
กลุ่มอาชีพคือ ค้าขาย
ค้าขาย อันนี้เคสของจ๋าเขาใช้แอปถุงเงินอยู่แล้วนะครับในการขายของ
อันไหนอะ
มีขายของไหม
อาชีพค้าขายอาชีพอิสระอื่นๆเหรอ
มันมีขายของไหม เดี๋ยวเรา
โอ้ย
โดนนิดหนึ่งมันก็ เด้งเลยเนาะ เลี้ยงสัตว์ทำไร่ทำสวนประมงรถบรรทุกรถแท็กซี่ รับจ้างทั่วไปขายสินค้านี่ขายสินค้า
ไม่ได้
รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่
นั่นแหละประมาณ ถ้ามันมีเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นถึงใช่ไหม
อันนี้ 1,000 เอา 3,000 ถึง 6,000 เนาะ
เออ 3,000 ถึง 6,000ก็ได้
3,000 ถึง 6,000 จำนวนเงินระบุไป มาระบุไม่ได้ สภาพร่างกายปกติ ไม่มี รูปแบบจ่ายเงินสมทบอันนี้เราเลือกเอานะครับมาตรา40มันจะมีให้เลือก3อย่างเดี๋ยวเรากดเข้าไปดู นี่นะครับจะมีจ่าย70บาทจ่าย100บาทจ่าย300บาทเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ ดูตามนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่าจ่าย70 100 300มันต่างกันยังไงเนาะในการคุ้มครองของเขาวันนี้จะเอาเป็น70บาทเนาะ70บาท สำนักงานประกันสังคมที่ท่านสะดวกในการติดต่อ ก็ สำนักงานประกันสังคมสมุทรสาคร นี่ โอเค กดติ๊กตรงคำว่าใช่ ขึ้นทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ ท้องถิ่นเป็นสภาพรัฐวิสาหกิจ มีบำนาญบำเหน็จด้วยเหรอ
ไม่มี
กองทุนหมู่บ้านอะไรวะเข้ากองทุนหมู่บ้านปะ
ไม่มีอะไรสักอย่าง
หรือเป็นสมาชิกกองทุนรัฐสาหกิจ อ๋อเขาถามว่าเป็นสมาชิกของกองทุนหรือเปล่าตัวนี้เรา เป็นสมาชิกของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกองทุนบำเหน็จข้าราชการหรือเปล่าเขาถามอย่างนี้เราต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนถ้าเกิดเราตอบไม่ใช่มันไม่ได้ต้องตอบไม่ใช่ แล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็เงื่อนไขข้อตกลงเราก็กดข้าพเจ้าได้อ่านติ๊ก แล้วก็ยอมรับ กดยืนยันอีกทีว่าเราต้องการขึ้นทะเบียนเป็นมาตรา40นะครับ ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยสำนักงานประกันสังคมได้รับข้อมูลการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ของท่านเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา40จะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อท่านได้ชำระเงินสมทบซึ่งสามารถชำระเงินได้ทันทีณหน่วยบริการตัวแทนของสำนักงานประกันสังคมหนึ่งนี้ นี่ สามารถชำระได้ที่นี่ไม่สามารถใช้แอปธนาคารชำระได้เหรอ
ใช่
ตู้บุญเติม เคาน์เตอร์เซอร์วิส เทสโก้โลตัสบิ๊กซี ธนาคารตู้บุญเติม โอเคเดี๋ยวต่อไปเราก็ไปทำให้มันสมัครครั้งนี้สมบูรณ์เราก็ต้องไปจ่ายเงินก่อนนะ ตู้บุญเติมก็จ่ายได้ โอเคตอนนี้ เราปิดไปก่อนเดี๋ยวเราไปชำระเงิน อ่ะมาถึงตู้บุญเติมแล้ว กดไปเลยจ้ะ จ่ายบิลนะครับมันอาจจะย้อนแสงผู้ชมมองไม่เห็นหรอก
กดยืนยัน
แต่ ดูคร่าวๆก่อนผมจะอ่านให้ฟังยืนยัน
แล้วก็จ่ายประกัน
แล้วก็กดเข้าไปที่หัวข้อประกันสังคม
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
ใส่หมายเลขโทรศัพท์ มันย้อนแสง
อ้าวมันทำไมเป็นเลข7
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง หากถูกต้องกดยืนยัน
กดยืนยัน
กรุณาตรวจสอบหมายเลข
กดยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลจากนั้นกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน นี่เบรกลากแล้ว
กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้ง หากถูกต้องกดยืนยัน กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากถูกต้องกดยืนยัน
ค่าจ่ายประกันสังคม70ค่าธรรมเนียม13บาทต้องใส่เข้าไป83บาท
กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากถูกต้องกดยืนยัน
เลือกจำนวนที่ต้อง1เดือนกดไปที่1เดือน จ่าย1เดือนเราจ่าย1เดือนเอากดยืนยัน
กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน หากถูกต้องกดยืนยัน
กดยืนยัน
กรุณาใส่ธนบัตรช้าๆทีละหนึ่งใบ
70 บาท
ใส่เข้าไป แบงค์ใหม่ อีก10 บาท
ระบบกำลังทำรายการ กรุณารอสักครู่ค่ะ
เอามันไม่เอาค่าธรรมเนียมเลยเหรอ
ใหม่โปรเสริมพิเศษโทรหรือเน็ตไม่
ไม่มีอ่ะ
อ๋อแสดงว่ามันไม่เอาค่าธรรมเนียม
อั้น 3 วันแค่ 29 บาท สนใจกดซื้อเลย
เรียบร้อย
บอกยัง
หมดแล้วเรียบร้อย
บอกแล้วเหรอสำเร็จแล้วเหรอ
ใช่
มีข้อความเข้ามือถือปะ
ยังไม่มีนะ
โอเคตอนนี้ก็ชำระเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ
แล้วมีข้อความเข้าแล้ว
มีข้อความเข้าใช่ไหม
ใช่
ข้อความก็เข้ามือถือว่า ชำระเงินสมทบม40หมายเลขบัตรประชาชนนี้70 บาท1 เดือนรวมยอดชำระ70โอเคตอนนี้เราก็ชำระแล้วเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา40แล้วนะครับทีนี้เราก็ไปผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเข้ากับ หมายเลขบัญชีของเราโอเคก็สำเร็จแล้วนะครับทีนี้ก็รอรับเงินว่าเขาจะโอนให้วันไหน โอเคขอบคุณครับ